มดดำตกใจ เห็นไลฟ์ณวัฒน์สติหลุด ลั่นนี่ไม่ใช่ณวัฒน์ที่มดดำรู้จัก จากกรณีที่นายณวัฒน์ อิศรไกรศีล พิธีกรชื่อดังติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนจะตามมาด้วยประเด็นดราม่าสารพัด กระทั่งวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ณวัฒน์ได้ตัดสินใจออกจากโรงพยาบาลแล้วเรียบร้อย ก่อนที่จะออกมาไลฟ์ดุเดือดอีกครั้ง พร้อมอัปเดตอาการว่า ปัจจุบันคือยังค้างอยู่แบบนี้ พร้อมกับหายใจแบบติดขัดเล็กน้อยคิดว่าเหลือประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มีปัญหา สามารถพึ่งตัวเองได้ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง และวันที่ออกจากโรงพยาบาลมิได้ออกมาแบบปกติ ผมหนีออกมา วิ่งไปหอบไป เพราะผมรู้สึกพิรุธ สองวันสุดท้ายมีอะไรผิดปกติเยอะมาก ผมยืนยันว่าผมถ่ายคลิปการหนีออกมาเก็บเอาไว้ และผมถูกแอบติดตั้งกล้องวงจรปิด ผมถ่ายเก็บไว้หมดแล้ว Amazing มากล่าสุด พิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภา ได้ดูไลฟ์ดังกล่าวแล้ว ยอมรับว่ารู้สึกตกใจ ถึงขั้นลั่นว่ามันไม่ใช่ณวัฒน์ที่มดดำรู้จัก พี่ณวัฒน์จะเป็นคนที่ลำดับชีวิตว่าจะทำอะไร เขาเป็นคนที่สติสัมปชัญญะจะครบอะ แต่อันนี้ก็ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นไปได้ เอาตรงๆหัวเขามีแต่งาน คือคุณณวัฒน์ อิศรไกรศีลหัวจะคิดจะมีแต่เรื่องงาน อย่างฉันคิดพูดเรื่องผู้ชงผู้ชาย แต่เขาไม่มีเลย พี่ณวัฒน์หัวจะมีแต่งาน แล้วเป็นไปได้หรือเปล่า ว่าเขาไปอยู่ห้องแคบๆแล้วเกิดความเครียด หรือไอ้ยารักษา มันมีเอฟเฟกต์อะไรกับเขาหรือเปล่า ปกติพี่ณวัฒน์ไม่ได้เป็นคนแบบนี้ เพราะฉันรู้จักเขามามากกว่า ยี่สิบ ปี ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม